สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำข้าวปุ้นนะครับตำข้าวปุ้นตำขนมเส้นขนมจีนนั่นแหละครับพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นนะครับ <laughs> ตรงบ่แม่นครูโน๊ตแล้วบัดนี้เปลี่ยนใหม่แล้วลืมเป็นครูอ้วนลูกอีสานนะครับ <laughs> มามาพี่น้องมาขนมเส้นหลายคักมีดนตรีอีสานในช่วงพร้อมโอ้ยเอาอ่างจักบาทก่อนพุ่นอืมแต่แซ่บเลยพี่น้องอยากบ่ครับมีบักถั่วพูพร้อมนะครับมีบักถั่วพูมีผักขามีผักซี่นะครับผักขานี่เห็นบ่ใส่อยู่ในอันนี้แล้วนะครับเป็นตาแซ่บบักคักพี่น้องเอ้ยมีมีหนังควายทอดพร้อมโอ้กินเบิดบ่เนาะพุ่นน่ะอืมแซ่บแซ่บส่งผักใส่กันก่อนพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวมากินข้าวเที่ยงนำกันนะครับแซ่บๆจับๆสุดยอดความแซ่บมามามาพี่น้องแมวบักพริกตอนนี้ไงบักพริกแดงละอืมมื้อกินนั่นมาม่าเกาหลีกับบักพริกพี่น้องหลายคนว่าแม่นลูกชุบติวแต่มันใหญ่หลายบักพริกเด้อครับเด้อ <laughs> ความเผ็ดก็ได้การอยู่อืมหนังหมูทอดเอ้ยหนังงวดควายทอดสิบบาทคือมาแต่ลาวแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่มาเด้อมาเด้อไผบ่อนกินข้าวแซ่บแซ่บแซ่บบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องตำข้าวปุ้นครับอันนั้นบ่ได้กินดูยังอ้วนปานนี้เอ้า <laughs> อืม ม่วนเด้ แซ่บแซ่บ มามาพี่น้องมาอย่าเอิ่นดูเลยเด้อ ผักขาก็ไม่ได้กินโดนแล้วคือกัน ผักขาชะอม คือกันนะครับอันเดียวกัน แซ่บแซ่บผักซี่ครับม่วนใส่ อืม อืม คำใหญ่โพดขอไว้หลายๆครับ <laughs> อืม อันบอกข้าว่ากินอยู่ย้อนใส่แล้ว เพ่ง ยั่วขนาด กล่องเหย้า กล่องเหย้ากล่องเหย้าพี่น้อง อืม มันม่วน แซ่บแซ่บ นึกสภาพว่าเจ้าของอยู่งานบุญบั้งไฟ อืม อีกบ่กี่เดือนก็ถึงอีกแล้วนะพี่น้องเนาะบุญบั้งไฟก็ได้ ยำผักขายำนั่นล่ะแซ่บหอม ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ อยากกินแบบบ้านๆคือเก่าซั่นเด้ครับเอาได้ใส่มือ อืมมาแล้วบรรยากาศเผ็ดพี่น้องใส่บักพริกใหญ่ๆแดงๆล่ะ เจ็ดแปดหน่วย ยาวๆพี่น้องป้อน เอาห้าเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องซีเรียสหยังนะครับ เรื่องที่มันผ่านไปก็ให้มันผ่านแล้วไปเนาะ ต้องไปสนใจหยังดอก ถือว่าเป็นอดีตไปแล้ว เฮ็ดอนาคตให้ดีที่สุดก็พอ จับยากเลยพี่น้อง เส้นมันบ่นั่นละ กลายเป็นอดีตไปแล้ว เฮ็ดปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอพี่น้องเอ้ย อืม ยาวยาว อืม แซ่บของตัวผู้ <laughs> ใครอยู่ขายถูกนะครับ สิบบาท เผ็ดเผ็ดพี่น้อง เผ็ด มาลำจบแล้วมาอีกแล้ว อืมเผ็ดน้ำยำบักพริก มาม่าเกาหลีกับบ่เผ็ดทอ แซ่บพี่น้อง พอแล้วครับ เผ็ดแห้ง เหลือแต่พริกกับเขียเทีย กระเทศ บ่ไหวครับ อืม ถึงสีไห้บัดนี้พี่น้อง ว้า โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ส่ำนี้นะครับจังคุยกันในคลิปต่อไป